สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ สวัสดีคืนวันนี้เป็นคืนวันจันทร์นะครับ เป็นวันที่ 1 กรกฎาคมครับ ก็เป็นวันแรกของครึ่งปีหลังนะฮะ เป็นวันแรกของครึ่งปีหลัง แล้วก็เป็นวันแรม 10 ค่ำ วันนี้จริงๆเป็นวันดีนะครับ วันจันทร์แรม 10 ค่ำนี่นะครับ คืนนี้นะครับเปิดไพ่ดูดาว เช็คดวงรายสัปดาห์นะครับ เพื่อนๆทราบไหมครับว่าสัปดาห์นี้นะครับมีดาวสำคัญอยู่ดวงหนึ่งเขาจะย้ายราศีนะครับ สัปดาห์นี้ไหม วันที่ 8 อ่ะ ก็ใกล้เคียงฮะจะมีดาวระยะใกล้ที่ย้ายเลยคือดาวศุกร์เลข8นะครับ
ค่ะ
ดาวศุกร์นี้ก็บอกว่าเป็นดาวเกี่ยวกับการเงิน และก็เป็นดาวเกี่ยวกับความรักนะครับ
ค่ะ
ดาวศุกร์จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งราศีกรกฎเนี่ยมันเป็นพันธุ ผมคิดว่านะครอบครัวไหนที่ครอบครัวแตกแยกนะผัวไปทางเมียไปทางลูกไปทาง ผมว่ามันจะกลับมาดีนะ นี่คือดาวระยะสั้นที่จะย้ายนะครับ ก็คือดาวศุกร์เลข6นะครับ ดาวศุกร์เลข6ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าดวงรายสัปดาห์ครอบคลุมจนถึงวันที่ 8 พอดีเลยดาวศุกร์ย้ายนะครับ ไปดูคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ ไปดูไพ่ใบที่ 1 ครับ ตำแหน่งตนุนะตนุคือตัวเราครับ สัปดาห์นะสัปดาห์นี้คือจันทร์นี้ถึงจันทร์หน้านะตำแหน่งตนุคือตัวเราครับตำแหน่งตนุเปิดได้ดาวศุกร์ดาวเกตนะเมื่อกี้เพิ่งพูดดาวศุกร์ใช่ไหมดาวเกตคือความผันผวนครับผมไม่แปลดาวศุกร์คือเงินก้อนนะเพราะว่าดาวศุกร์มันเข้าวินาศผมแปลว่าคนวันอาทิตย์นะครับดาวศุกร์คือความผันผวนการเงินหาได้เก็บไม่อยู่แต่จะหาได้มากแต่รายจ่ายจะมากสัปดาห์นี้แปลอย่างนั้นเลย69แปลว่าเข้ามากออกมาก ถ้าอยากจะแก้ดวงเสริมดวงนะ เข้ามากก็ดีอยู่แล้วล่ะทำยังไงไม่ให้ออกมากรู้ไหม ทำยังไงไม่ให้ออกมากรู้ไหม คนวันอาทิตย์พระพุธอยู่ตำแหน่งวินาศพระพุธเป็นการเงินของคุณนะ ไปทำบุญกับสุนัขเลี้ยงหมา ซื้อลูกชิ้นซื้อไส้กรอกให้หมากินอ่ะ หรือซื้อเป็นเม็ด เป็นโลให้วัดก็ได้ ลองไปดูแล้วกันไปดูคนเกิดวันอาทิตย์ไพ่ใบที่2ครับตำแหน่งกระดุมพระการเงินครับตำแหน่งกระดุมพระการเงินนะครับได้ดาวมฤตยูแม่นอย่างกับตาเห็น ต้องระวังนะการเงินเลข0ตกตำแหน่งการเงินหมายถึงการความระวังความรอบคอบความมีสติ ผมบอกแล้วว่าคนมาที่การเงินผันผวนอย่าให้คนยืมตังค์ อย่าให้คนยืมตังค์ถ้าจะลงทุนเสี่ยงดวงหรือทำอะไรก็ตามทำแต่พอประมาณ เรื่องการเงินและระวังเงินหาย ระวังเงินหาย เงินหายนี่หายจริงๆกับหายคือคนหยิบไป มี2แบบหายจริงๆคือหล่นหายกับคนหยิบไปเพราะอย่าไว้ใจใครเรื่องเงินอ้าวไปดูไพ่ใบที่7ตำแหน่งปัตตานีความรักนะครับความรักของคนวันอาทิตย์นะครับเปิดได้ดาวพฤหัสศุกร์ครับ ความรักแบบพฤหัสศุกร์เป็นความรักแบบมีเหตุผลมีความอุดมสมบูรณ์มีความราบรื่นมีความฟื้นตัวนะครับความรักของคนวันอาทิตย์กลับมาดีคู่รักหรือเพศตรงข้ามนำสิ่งดีๆมาให้นะครับทำอะไรร่วมกันกับคนรักก็จะดีใครที่ความรักหมางเมินเตียงสั่นคลอนจะกลับมาแน่นนะครับไปดูไพ่ใบที่10ตำแหน่งกรรมการงานนะครับการงานเปิดได้พระพุธพระเสาร์ไปดูการงานในดาวจริงๆตกวินาศพระพุธพระเสาร์แปลว่า
ค่ะ
คนวันอาทิตย์เดินทางไกลไม่ค่อยดีนะครับเรื่องการงานที่คุณไปติดต่อไว้ที่คุณไปทำไว้อะไรไว้ก็แล้วแต่อาจจะต้องรอคอยยังไม่มีข้อสรุปไปดูไพ่ใบที่11ตำแหน่งลาภะโชคลาภนะครับก็เบอร์ออกไปแล้วคำว่าโชคลาภก็น่าจะเป็นเรื่องของความโชคดี เป็นเรื่องของเบอร์รายวันนะครับไปดูไพ่ใบที่11ครับ ไพ่ใบที่11เปิดได้ดาวพฤหัสดาวมฤตยู50นะครับ จะได้ลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ไปติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่จะดีธนาคารสถาบันการเงินจะดี นะครับเสี่ยงโชคที่ลาภดีตลอดสัปดาห์ไม่มากแต่ดีตลอดสัปดาห์ครับไปอย่างนั้นเลยครับนะครับไปคนวันจันทร์เตรียมตัวนะครับคนวันจันทร์ครับคนวันจันทร์นะครับพระพุธอยู่ราศีกรกฎอย่ากลัวดวงตกครับไม่ตกหรอกครับ
ค่ะ
มั่นใจเลยฮะยามตกตกไม่สุดยามขึ้นขึ้นดีมักมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคนวันจันทร์ โดยเฉพาะเรื่องของการเงินการงานและครอบครัว คนวันจันทร์นะครับเราไปดูคนเกิดวันจันทร์นะครับไพ่ใบที่1ตำแหน่งตนุครับ ตำแหน่งตนุเปิดได้ดาวเกตฮะ ดาวเกตคือความโชคดีฮะคนวันจันทร์สัปดาห์นี้จะมีเรื่องของความโชคดีจะมีอะไรแบบฟลุกๆเข้ามาในชีวิต นะครับจะมีอะไรแบบฟลุกๆเข้ามาในชีวิตแต่เนื่องจากดาวเกตอยู่ตำแหน่งราศีเมษมันเป็นศีรษะนะครับดาวเกตเลข9อยู่ตำแหน่งศีรษะหมายถึงความฟุ้งซ่านคนวันจันทร์เนี่ยนะฮะ ผมขออย่างเดียวสัปดาห์นี้นะคุณอย่าทำสิ่งนี้นะ
คุณเอ50ดวงนะคะ
ฟุ้งซ่านกับเพ้อเจ้ออย่าทำนี่ผมพูดไม่ได้พูดหยาบนะอย่าฟุ้งซ่านกับอย่าเพ้อเจ้อคุณจำไว้ดาวเกตเลข9เวลามันเข้าตำแหน่งราศีเมษตำแหน่งศีรษะนี่นะมันหมายถึงความฟุ้งซ่านกับเพ้อเจ้อ อย่าทำนะครับอย่าฟุ้งซ่านคิดอะไรอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง นะครับคิดอะไรอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงนะครับอย่าคิดอย่ามองโลกในแง่ดีนะครับอย่าหวังน้ำบ่อหน้า นะครับเอาละแต่คุณจะมีความโชคดีนะครับ โอเคนะครับไปดูไพ่ใบที่2ตำแหน่งการเงินนะครับตำแหน่งการเงินเปิดได้ดาวศุกร์ดาวมฤตยูเลข6เลข0ครับการเงินแบบพระศุกร์เป็นยังไงฮะพระศุกร์เปิดได้ตำแหน่งนี้หมายถึงตำแหน่งเกษตรการเงินของคนวันจันทร์ดีฮะการเงินน่ะดีฮะเป็นเลข0เนี่ยแปลได้2แบบแบบแรกคือได้เงินได้ทองมาแอบบ้างเก็บบ้างซ่อนบ้าง
ค่ะ
นะครับหรือ แปลว่าได้เงินมาก็จ่ายออกไม่เหลือ
คุณน้อย10ดวงค่ะ
ก็แปลได้ทั้งสองแบบ นะครับแปลได้ทั้งสองแบบคนวันจันทร์เป็นคนขี้ใจอ่อนต้องแอบบ้างซ่อนบ้างนะครับได้เงินมาไม่ว่าจากทางหนึ่งทางใดนะครับไปดูไพ่ใบที่7ตำแหน่งปัตตนิความรักนะครับตำแหน่งความรักเปิดได้ดาวจันทร์ดาวมฤตยูเลข2เลข0ความรักเป็นไปแบบน้อยเนื้อต่ำใจความรักเป็นความรักที่ต้องยอมตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของเขาเขาจะอะไรก็ต้องยอมนะครับอาจจะเพราะว่าความรักอาจจะเพราะไม่อยากมีปัญหาอาจจะเพราะต้องพึ่งพาอาศัยเขาก็เป็นไปได้ ก็ไม่เป็นไรถ้ายอมแล้วดีก็ยอมไปนะครับไปดูไพ่ใบที่10ตำแหน่งการงานครับ
ค่ะ
ตำแหน่งการงานเปิดได้อาทิตย์พุธอาทิตย์คือความสิ่งที่คุณตั้งใจทำพุธคือความสำเร็จคนวันจันทร์จะมีความสำเร็จเรื่องการงานโดยเฉพาะคนที่ใช้ปากใช้เอกสารใช้การติดต่อเดินทางจะดีมากครับ นะครับการงานใครสมัครงานได้จะได้งานด้วยครับใครค้าขายค้าขายดีครับไพ่ใบที่11ตำแหน่งลาภะคนวันจันทร์นะครับเปิดได้อาทิตย์พุธศุกร์โชคลาภดีฮะคนวันจันทร์นะครับ146ครับ146เป็นเลขปลดหนี้มีเงินใช้
ค่ะใช่
ภาระรายจ่ายใดๆของคุณก็จะผ่านพ้นไปได้ว่าอะไร
146เป็นเลขที่ดีค่ะ
ดีครับดีครับ146เป็นเลขดีจะมีโชคลาภเรื่อยๆด้วยโอเคนะครับไปดูคนวันอังคารไพ่ใบที่1ตำแหน่งตนุจุดต่ำสุดในดวงชะตาของคนวันอังคารผ่านไปแล้วครับมั่นใจฮะไปดูไพ่ใบที่1ครับ ไพ่ใบที่1ไปได้พระเสาร์พระเกศพระเสาร์พระเกศแปลว่าอะไรเลข7เลข9อะไรที่คุณสูญเสียไปจะได้คืนมาคนวันอังคารครับใครมีต้นไม้ผูกต้นไม้หรือยังครับ ใครมีต้นไม้ผูกต้นไม้หรือยังครับใครไม่มีต้นไม้มีโอกาสไปไหว้พญานาคอย่าลืมไปไหว้พญานาคนะครับ อย่าลืมนะครับ เห็นไหมเปิดไพ่มาเตือนเลยฮะเตือนเลยครับเลข7เลข9ครับพญานาคพันรอบต้นไม้ครับดูใกล้ๆก็ได้อะ พญานาคพันรอบต้นไม้ครับผมเตือนคนวันอังคารนะฮะพญานาคเป็นลาภะครับพระเกศเป็นความโชคดีครับ ไปดูไพ่ใบที่2แปลว่าอะไรที่สูญเสียไปจะได้คืนมาครับ ไปดูไพ่ใบที่2ตำแหน่งกระดุมพระการเงินครับการเงินเปิดได้พระจันทร์พระศุกร์ครับพอใจหรือยัง พระจันทร์พระศุกร์เป็นผู้โภคทรัพย์ครับการเงินของคนวันอังคารสัปดาห์นี้ไม่ร้อนฮะ แต่เก็บอยู่หรือเปล่าอีกเรื่องนึงมันแปลได้หลายแบบแต่ร้อนไหมไม่ร้อนฮะ
ค่ะ
การเงินไม่ร้อนครับการเงินเย็นตัวครับและการเงินหยิบฉวยอะไรก็เป็นเงินเป็นทองครับ
ค่ะ น้ำเต้าแบบเล็กมีค่ะอยู่ข้างล่าง
ไอ้250เหรอ
299คิดแค่250
พ
7เหรียญ
อหาได้
ที่มีเหรียญเงิน7เหรียญมีค่ะมีเป็นเอาเข้าเสาห้า
อ๋ออันเล็กสุด
พวงใหญ่เลย
อันเล็กใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันเล็ก 250 250 พอ
ใช่ค่ะเอาตอนนั้นเอาเข้าไป
สลับแขวนหน้ารถที่มันมีไอ้สตังแดงของจีนอ่ะนะครับ
จีน ค่ะ
โอเคไปดูไพ่ใบที่7ตำแหน่งปัตตานีความรักครับมีอันนั้นไว้แขวนหน้ารถกับแขวนหน้าร้านที่ร้านเล็กๆอ่ะนะฮะแต่ถ้าที่ใหญ่ๆเอาใหญ่หน่อยนะครับไปดูไพ่ใบที่7นะครับตำแหน่งปัตตานีเปิดได้อาทิตย์ราหูนะครับสัปดาห์นี้นะครับระวังเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ครองและคู่ครองคุณจะสร้างเรื่อง มี2แบบ1ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งเห็นไม่ตรงกัน2คู่ครองคุณจะสร้างเรื่อง3คู่ครองคุณจะนำเรื่องเดือดร้อนใจมาให้ นะครับนี่เรื่องความรักนะไปดูไพ่ใบที่10ตำแหน่งการงานกัมมะนะครับกัมมะเปิดได้พระเสาร์ คนวันอังคารช่วงนี้เบื่องาน เบื่องานผมบอกได้เลย เบื่องานนะครับ1เบื่องาน2รู้สึกว่าการงานมันไม่ก้าวหน้านะครับหรือว่าช่วงนี้อยากจะหาอะไรใหม่ๆให้ชีวิต ก็ดีฮะหาอะไรใหม่ๆให้ชีวิตก็ดีฮะแต่อย่าทิ้งงานที่ทำอยู่ครับจนกว่างานที่คุณจะไปทำนั้นมันดีกว่าเดิมจำไว้นะครับระวังการปวดเอวปวดหลังปวดกระดูกจากการทำงานด้วยครับ
ค่ะ
ไปดูไพ่ใบที่11ตำแหน่งลาภะโชคลาภครับโชคลาภเปิดได้อาทิตย์อังคารเสาร์โชคลาภคนวันอังคารแปลว่ายังไงดีแปลว่าปากกัดตีนถีบเหงื่อไม่ออกไม่ได้ตังค์โชคลาภเล่นได้แต่เล่นแต่น้อย นะครับเล่นแต่น้อยก็แล้วกันนะครับ นะแต่ทำมาหากินขึ้นจับอะไรเป็นเงินเป็นทองเหงื่อออกได้ตังค์แปลอย่างนั้นนะครับพุธครับคนวันพุธนะครับดวงเดือนกรกฎาคมเป็นเดือนที่ดีฮะเป็นเดือนที่ดีฮะจุดต่ำสุดของคุณนะครับผ่านไปแล้วครับจุดต่ำสุดก็คือตั้งแต่ช่วงกุมภาพันธ์ไปดูไพ่ใบที่1ตำแหน่งตนุนะตนุก็คือตัวเราครับเปิดได้พระศุกร์พระเสาร์ครับเอาละนะครับพระศุกร์พระเสาร์แปลว่าอะไรครับ พระศุกร์แปลว่าการเงินพระเสาร์แปลว่าคิดมากคนวันพุธช่วงนี้ยังกังวลเรื่องการเงินอยู่ ความกังวลของคนวันพุธเป็นสิ่งที่ดี ความกล้านั่นแหละที่ทำให้คุณเป็นแบบนี้ความไม่กังวลนั่นแหละทำให้คุณเป็นแบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นพระศุกร์พระเสาร์นี่เป็นความกังวลความเหมือนคุณเคยโดนอะไรแล้วคุณมันแหยงแยงกลัวกลัวไอความแหยงแยงกลัวกลัวเนี่ยทำให้คุณดีคุณจำไว้นะคนวันพุธนะก็เพราะว่าความไม่มีสัญชาตญาณความกลัวนั่นแหละทำให้คุณเป็นแบบนี้ไว้ใจคนทำอะไรไม่ได้คิดหน้าคิดหลังนะครับเอาละนะครับอ่ะแต่ต้องเตือนนิดนึงนะระวังสุขภาพ ระวังสุขภาพนะครับระวังสุขภาพสุขภาพของคนวันศุกร์นะฮะไอ้ของคนวันพุธนะฮะเป็นไข้กับ ปวดกระดูกนะครับไปดูไพ่ใบที่2ตำแหน่งการเงินครับตำแหน่งการเงินเปิดได้ดาวจันทร์ดาวพฤหัสนะครับ ผมบอกคุณเลยนะว่าอย่ายุ่งเรื่องคน อย่ายุ่งเรื่องคนอื่นโดยเฉพาะเรื่องการเงิน แล้วก็ทำมาหากินอะไรก็ตามที่มีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องจะต้องเรียกเงินมัดจำหรือว่ามีข้อสัญญามีการแคปหน้าจอไว้อะไรไว้ต้องมีหลักฐานสักนิดนึงนะครับการเงินแบบเลข2เลข5การเงินดีแต่อย่าโลภ การเงินดีแต่อย่าประมาทอย่าไว้ใจคนค้าขายอย่าไว้ใจลูกน้องอย่าไว้ใจลูกน้องต้องดูเอง ให้ลูกน้องดูอะไรก็ดูไปอย่าให้มันดูเงินวางเงินในบ้านอย่านึกว่าคนในบ้านจะไม่หยิบเงินไปนะ ผมจะบอกให้ว่าอย่าวางเงินในบ้าน ยกเว้นคุณอยู่กันแค่ 2-3 คนถ้ามีคนมากกว่านั้นอย่าวางเงินในบ้านจำไว้ จะมีปัญหานะครับไปดูไพ่ใบที่7ตำแหน่งปัตตานีความรักครับความรักเปิดได้พฤหัสพระศุกร์ครับความรักแบบพระพฤหัสพระศุกร์เป็นความรักที่ดี คนวันพุธเนี่ยก็เรียกว่าไม่มีปากไม่มีเสียงมานานแล้วนะครับ คนรักคู่รักของคุณเห็นใจเห็นความดีเห็นความเหนื่อยที่คุณเหนื่อยมา สิ่งใดที่เขาทำไม่ดีกับคุณเขาจะกลับมาดีขึ้นในสัปดาห์นี้ครับ ช่วยเหลือคุณทั้งเรื่องการเงินและการงานครับคนวันพุธนะครับหรือว่าอาจจะให้กำลังใจก็ได้หรือความรักกลับมาดีก็ได้มันแปลได้หลายอย่างไปดูไพ่ใบที่10ตำแหน่งการงานกัมมะนะครับตำแหน่งการงานเปิดได้ดาวเกตดาวมฤตยู คนวันพุธจะมีข่าวดีเรื่องการงานแบบฟลุกๆเดินทางไกลดีค้าขายออนไลน์ดีค้าขายวัตถุมงคลดีทำงานต่างประเทศดีเป็นไกด์ท่องเที่ยวแบบน้องกุ๊กไก่ดีนะครับจะมีออเดอร์เข้ามาและ ขายอุปกรณ์ไฟฟ้าจะดี นะครับ โอเคนะครับการงานดีฮะดีมีความโชคดีครับไปดูไพ่ใบที่11ตำแหน่งลาภะโชคลาภครับโชคลาภเปิดได้ดาวพฤหัสดาวมฤตยูไพ่ใบเดียวกับคนวันอาทิตย์เลยนะครับโชคลาภลักษณะนี้เสี่ยงโชคซื้อลาภได้ทั้งสัปดาห์เบอร์เพื่อนบ้านนะครับและจะได้ลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับจะมีข่าวดี แบบแน่นๆ นะครับจะมีข่าวดีแบบแน่นๆไม่ใช่เบี้ยหัวแตกข่าวดีแบบสำคัญนะครับไปดูไพ่ใบที่1คนเกิดวันราหูพุธกลางคืนครับตำแหน่งตนุเปิดได้จันทร์ศุกร์ฮะไพ่นี้ดีฮะจันทร์ศุกร์นะครับจันทร์เนี่ยนะฮะจันทร์หมายถึงเงินสดศุกร์หมายถึงการค้าเอาละใครทำวันเนี้ยสัปดาห์เนี้ยคนราหูก็บอกว่า
ค่ะ
ใครเจ็บป่วย ดาวจันทร์ดาวศุกร์เป็นดาวหยินเป็นดาวเย็น ความเจ็บป่วยเป็นดาวร้อนนี่ผมแปลให้นะเพราะฉะนั้นใครที่เจ็บป่วยจะหายจะคลายจะดีนะครับใครที่เครียดนอนไม่หลับจะนอนหลับดีขึ้นและความเครียดจะเบาลง นะครับ
ค่ะ
และใครที่คิดจะลงทุนหรือทำอะไรสัปดาห์นี้นะครับดีแต่ไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆดี ดี26เป็นเลขที่ดีเลขการค้าเลขทำมาหากินดีนะครับ ส่งชื่อสวดคุณปราณีช่วยกันใหญ่เลยนะครับคุณมนัญญานะครับพี่ลิชชี่นะครับขอบคุณนะครับไปดูไพ่ใบที่2ตำแหน่งกระดุมพระนะครับ ตำแหน่งกระดุมพระเปิดได้ดาวพฤหัสดาวศุกร์นะครับดีมากครับพฤหัสเป็นดาวธาตุดินหมายถึงความสำเร็จความมั่นคงพระศุกร์เป็นธาตุน้ำคือการเงินดินกับน้ำเวลามันเจอกันเป็นไงฮะมันคือความอุดมสมบูรณ์ฮะคนวันราหูสัปดาห์นี้การเงินไม่แย่หรอก พลิกจากร้ายกลายเป็นดีด้วยครับ ไปดูไพ่ใบที่7ตำแหน่งปัตตานีนะครับความรักเปิดได้พระอังคารนะครับความรักแบบพระอังคารก็คือความรักแบบธาตุลมระวังอย่าใช้อารมณ์นะครับใช้เหตุผลให้มากนะครับ คนราหูเนี่ยชอบเอาชนะนะครับชอบเอาชนะไม่ค่อยใช้เหตุผลนะครับไม่ใช่เหตุผลเพราะฉะนั้นความรักแบบนี้ไม่ค่อยจะดีนะครับคนราหูนะครับและถ้ามีคู่ครองสัปดาห์นี้แปลกคู่ครองอยู่ไม่ค่อยติดบ้านไปดูไพ่ใบที่10ตำแหน่งการงานนะครับตำแหน่งกรรมการงานเปิดได้ดาวราหูดาวเกตเลข8เลข9ครับ <laughs> นะครับเลข8เลข9เป็นความโชคดีเรื่องการงานครับคนราหูสัปดาห์นี้จะมีงานใหญ่ริเริ่มงานใหม่ๆจะดี หรืองานเดิมๆนั่นแหละแต่รู้สึกว่ามันได้อะไรมากกว่าที่ทำไว้ก็ทำเหมือนเดิมนั่นแหละแต่มันได้ผลตอบแทนดีกว่าแปลอย่างนั้นแหละครับไปดูไพ่ใบที่11ตำแหน่งลาภะโชคลาภครับโชคลาภเปิดได้พระพุธพระพฤหัสไพ่ใบนี้แปลว่าความเมตตามหานิยมผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูโชคลาภมีทั้งสัปดาห์และเป็นเลขปลดหนี้มีเงินใช้ด้วยครับเลข45ดีมากครับ นะครับพระศุกร์ย้ายครั้งนี้ส่งผลดีต่อคนราหูจริงๆครับนะครับไปดูไพ่ใบที่1นะครับตำแหน่งตนุคนเกิดวันพฤหัสครับตำแหน่งตนุเปิดได้พระศุกร์ครับคนวันพฤหัสครับ คนพฤหัสสัปดาห์นี้นะครับชีวิตของคุณนะครับจะต้องเข้าไปวุ่นวายวาวุ่นอยู่กับการเงินครับคุณพัชรีครับไม่การเงินก็ความรักครับเอาการเงินก่อนนะชีวิตคนวันพฤหัสนะครับช่วงนี้นะครับคิดแต่เรื่องการเงินครับ คิดแต่เรื่องการเงินครับหรือว่ามันมีการเงินเข้ามาพัวพันในช่วงสัปดาห์นี้นะครับวาวุ่นเรื่องการเงินครับวาวุ่นแล้วดีไหมครับไปดูไพ่ตำแหน่งที่2นะครับ ตำแหน่งที่2เปิดได้พฤหัสศุกร์ครับคนวันพฤหัสนะครับการเงินแบบพฤหัสศุกร์จะมีข่าวดีเรื่องการเงินครับ จะมีข่าวดีเรื่องการเงินครับ ถ้าคุณรอคอยข่าวดีเรื่องการเงินอยู่ข่าวดีเรื่องการเงินจะมาถ้าคุณไม่ได้รอคอยแต่คุณทำมาหากินเรื่องการเงินการเงินคุณจะราบรื่นฟื้นตัวและเป็นสัปดาห์ที่การเงินคุณไม่ร้อนฮะเงินเข้ามากกว่าเงินออกครับคนพฤหัสการเงินดีนะการเงินดีไม่ร้อนฮะไม่ร้อนผมมั่นใจเลยฮะและถ้าคุณรอคอยหรือทำอะไรไว้เรื่องการเงินนะข่าวดีจะมานะครับจะได้ลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับไปดูไพ่ใบที่7นะครับตำแหน่งความรักนะครับตำแหน่งความรักเปิดได้อังคารเสาร์นะครับความรักแบบอังคารเสาร์คือความรักแบบแตกหักขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งความเห็นไม่ตรงกัน ความรักไม่ดีฮะ ก็อย่างที่ผมบอกว่าว้าวุ่นเรื่องพระศุกร์พระศุกร์คือความรักกับการเงินการเงินดีความรักไม่ดีฮะ นะครับคนโสดระวังขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับไปดูไพ่ใบที่10ตำแหน่งการงานครับตำแหน่งการงานเปิดได้อังคารศุกร์ครับอังคารกับศุกร์เป็นดาวคู่มิตรกันตกตำแหน่งกรรมะการงานแปลว่าจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ขายของดี ไม่ขาดทุนมีงานรับจ้างรับเหมามีกำไรทำงานประจำราบรื่นมี OT มีเบี้ยเลี้ยงไปดูไพ่ใบที่11ตำแหน่งลาภะโชคลาภครับตำแหน่งลาภะโชคลาภเปิดได้อังคารราหูนะครับดวงการพนันของคนวันพฤหัสเรียกการพนันเลยนะเพราะ38เป็นเลขการพนัน อย่าเล่นการพนันถ้าจะเสี่ยงโชคซื้อลาภเล่นแต่น้อยนะครับตลอดสัปดาห์นี้ครับคนวันศุกร์ไปรับคำพยากรณ์ครับ คนวันศุกร์ไพ่ใบที่1ตำแหน่งตนุตนุคือตัวเรานะครับเปิดได้พระอาทิตย์ครับพระอาทิตย์อยู่ตำแหน่งราศีเมษเป็นมหาอุดครับคนวันศุกร์สัปดาห์นี้เขามีความตั้งใจยิ่งใหญ่นะครับจะทำอะไรบางอย่างจริงๆเขาตั้งใจจะทำอยู่แล้วละครับสัปดาห์นี้เขามีความคิดมีไอเดียอะไรใหม่ๆหรือว่าคิดริเริ่มอยากจะทำอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะครับเป็นมหาอุดนะครับผู้ชายผิวขาวแดงจะนำโชคลาภมาให้นะครับไปติดต่อการงานราชการผู้มียศมีอำนาจจะเกื้อหนุนนะครับไปดูไพ่ใบที่2ตำแหน่งการเงินนะครับตำแหน่งการเงินเปิดได้ดาวจันทร์ดาวอังคารนะครับการเงินแบบดาวจันทร์ดาวอังคารเขาเรียกการเงินแบบอุปถัมภ์ค้ำชูคนวันศุกร์นะครับไม่ว่าจะบ่ายหน้าไปทางไหนไปทำมาหากินที่ไหนเรื่องการเงินดีฮะการเงินแบบ 2-3 เป็นการเงินแบบไม่มากแต่มาเรื่อยๆนะครับการเงินไม่มากแต่มาเรื่อยๆมีความโชคดีเรื่องการเงินอยู่ในตัวนะครับโดยเฉพาะถ้าคนทำมาหากินอาชีพค้าขายการเงินจะดีครับ ไปดูไพ่ใบที่7นะครับตำแหน่งปัตตานีความรักครับความรักเปิดได้พระอังคารพระศุกร์นะครับ อังคารกับศุกร์เป็นดาวคู่มิตรกันเพราะฉะนั้นความรักของคนวันศุกร์จึงดีสัปดาห์นี้ความรักเนี่ยกลับมานะครับความรักที่ระหองระแหงความรักที่บาดหมางความรักที่ร้อนๆความรักที่ไม่เข้าใจกันจะกลับมาเย็นตัวและคนรักของคุณเนี่ยเห็นอกเห็นใจช่วยคุณด้วยนะฮะ ให้กำลังใจช่วยงานบ้านช่วยเรื่องเงินช่วยเรื่องคือเอาง่ายๆว่าไม่ทำตัวเป็นภาระคนรักไม่ทำตัวเป็นภาระนะครับไปดูไพ่ใบที่10ตำแหน่งการงานครับ ตำแหน่งการงานเปิดได้พระอาทิตย์พระเสาร์คนวันศุกร์ตอนนี้นะครับมีความเครียดเรื่องการงานเบื่องานเครียดงานหรือมีเรื่องการงานที่ติดขัดอยู่บางอย่างที่ยังแก้ไม่ตก นะครับช่วงนี้การงานอาจจะเครียดภาระมาก หลายๆอย่างนะครับก็อดทนสักนิดนึงนะครับคนวันศุกร์ครับไปดูไพ่ใบที่11ตำแหน่งลาภะโชคลาภครับโชคลาภเปิดได้ดาวอาทิตย์ดาวอังคารพฤหัสโชคลาภมีน้อยฮะไม่เยอะครับใครชอบเล่นเบอร์รายวันเล่นแต่น้อยครับ1 3 5เป็นเลขทำคุณกับคนไม่ขึ้นระวังคนผิวดำแดงจะนำเรื่องเดือดร้อนใจมาให้คนวันเสาร์นะครับไปดูไพ่ใบที่1นะครับตำแหน่งตนุนะฮะตนุคือตัวเราครับไพ่ใบที่1ไปได้ดาวพุธดาวมฤตยูเลข4เลข0ครับ เลข4เลข0แปลว่าอะไรนะครับเลข4หมายถึงคำพูดการเดินทางก็แสดงว่าคนวันเสาร์สัปดาห์นี้นะครับจะต้องเก็บความลับนะครับเรื่องอะไรที่สำคัญต้องเก็บเป็นความลับเรื่องที่1นะครับเรื่องที่2นะครับสัปดาห์นี้อย่าเดินทางไปไหนมาไหนมากเกินไปนะครับอันที่2นะครับอันที่3พยายามอย่าเข้าสังคมโดยไม่จำเป็นไปเที่ยวไปเฮฮาโดยไม่จำเป็นไปกินเหล้าเมายาโดยไม่จำเป็นนะครับ นี่นะครับแปลว่าอย่างเงี้ยแปลว่าความลับแปลว่าอย่าเข้าสังคมโดยไม่จำเป็นแปลว่าสันโดษก็ได้นะครับและทำอะไรให้เป็นความลับ และการพูดการเจรจานั้นพูดแต่สิ่งที่ดีพูดแต่น้อยอย่าพูดมากพูดมากไม่ดีนะฮะ ไปดูไพ่ใบที่2ตำแหน่งการเงินนะครับตำแหน่งการเงินเปิดได้อาทิตย์พฤหัสเกตถ้าทำได้เช่นนี้แล้วนะครับอาทิตย์พฤหัสเกตแปลว่าจะมีข่าวดีเรื่องการเงินครับ ข่าวดีเรื่องการเงินไม่ว่าจะเป็นข่าวดีจากการประกอบอาชีพไปทวงเงินคนไปวางบิลจะเบิกเงินหรือว่า ไปทำอะไรไว้กับธนาคารหรือไม่รู้แหละไปบอกขายรถขายของไว้อะไรไว้ไปติดต่อลูกค้าไว้เขาจะโอนเงินมาอะไรประมาณนี้นะครับจะมีข่าวดีเรื่องการเงินนะครับไปดูไพ่ใบที่7ตำแหน่งปัตตานีความรักนะครับความรักเปิดได้อาทิตย์ราหูนะครับความรักของคนวันเสาร์นะครับอาทิตย์ธาตุไฟราหูธาตุลมเป็นความรักคู่ศัตรูนะครับสัปดาห์นี้ไม่รู้ทำไมนะครับคนรักเรามันเอาแต่ใจนะครับแล้วไม่ฟังเหตุผลเราเลยนะครับใช้อำนาจเข้าข่มเหงนะครับทะเลาะเบาะแว้งพูดจากันไม่ลงรอยนะครับ อาทิตย์กับราหูถ้าคนหนึ่งขึ้นคนหนึ่งต้องลงฮะชัยชนะไม่มีอยู่จริงครับแพ้ทั้งคู่ระวังนะครับความรักไม่ค่อยจะดีนะครับและคู่รักคุณจะสร้างเรื่องด้วยครับ ไปดูไพ่ใบที่10ตำแหน่งกรรมะการงานนะครับการงานเปิดได้พระเสาร์พระราหูนะครับเสาร์ราหูเป็นคู่มิตรกันแสดงว่าคนวันเสาร์นะครับการงานจะดีนะครับเพื่อนร่วมงานที่เห็นแก่ตัวที่ทำไม่ดีกับคุณจะกลับมาดีกับคุณลูกค้าที่ห่างหายไปจะกลับมาครับและคุณจะค้าขายดีขึ้นครับ คนสนิทคนรู้จักจะมาแวะมาเวียนมาหานำเรื่องการงานนำเรื่องดีๆมาหาคุณมาให้คุณด้วยครับจะได้โชคจากคนข้างกายจะได้โชคจากเพื่อนสนิทเกี่ยวกับเรื่องการงานไปดูไพ่ใบที่11ตำแหน่งลาภะโชคลาภนะครับโชคลาภเปิดได้ดาวจันทร์ดาวมฤตยูโชคลาภที่หมายถึงเบอร์รายวันเล่นได้ทุกวันแต่น้อยได้น้อยได้ไม่เยอะนะครับเลข2เลข0นะครับเลข2เลข0หมายถึงการเงินที่รั่วไหลสัปดาห์นี้เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ครับต้องระวังด้วยนะครับคนผิวขาวเหลืองเพศหญิงนำเรื่องเดือดร้อนใจมาให้ครับขอบคุณเพื่อนๆครับ
ค่ะขอบคุณเพื่อนๆนะคะ
ขอให้โชคดีและก็มีโชคกันไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับขอให้มีโชคกันตลอดไปนะครับ
ขอ เราขอพักค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ